Tam ToiToi Channel นะคะ วันนี้ต้อยก็มีคลิป การเดินทางด้วยเที่ยวบิน ที จี เก้าหกหนึ่ง ของสายการบินไทยแอร์เวย์สหรือว่าการบินไทยนะคะ สนามบินอารันดาสต็อกโฮล์มไปยังกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาฝากกันนะคะ มาอัปเดตกันค่ะว่า Business Class มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ของการบินไทยเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบินไทยก็จะอยู่ที่อาคารผู้โดยสาร หมายเลข ห้า หรือว่า Terminal ห้า นะคะ เข้าประตูมาก็เดินหาช่องเช็คอินหมายเลข เจ็ด เลยค่ะ ซึ่งก็คือเดินเข้ามาด้านในสุดเลย เคาน์เตอร์เช็คอินจะเปิดให้เช็คอินโหลดกระเป๋าแล้วก็ drop กระเป๋าสำหรับใครที่ต้องการ มา drop กระเป๋าหลังจากที่เช็คอินแล้วก็ติด tag มาจาก machine เรียบร้อยแล้วก็สามารถมาทำได้ที่เคาน์เตอร์หมายเลข เจ็ด เดียวกันนะคะ หลังจากเช็คอินเสร็จแล้ว Business Class ก็สามารถผ่าน Security Check Fast Tag ตรงด้านหลังของเคาน์เตอร์เช็คอินในขณะที่ผู้โดยสารชั้นประหยัดก็สามารถผ่าน Security Check ตรงที่ติดกับทางด้าน Tax Refund ได้ค่ะ วันนี้เราจะไปกับเจ้า Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย ลำนี้นะคะ ที่มีชื่อว่าสกลนครกลับประเทศไทยกันค่ะ ซึ่งที่นั่งบนชั้นธุรกิจวันนี้ก็ถือว่าเต็มทุกที่นั่งเลยทีเดียว น่าดีใจนะคะที่คนสวีเดนเนี่ยเขาชอบมาเที่ยวเมืองไทยโดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนของเขานะคะ เขาก็เลือกที่จะมาพักร้อนที่ประเทศไทยค่ะ อัปเดตนะคะ สายการบินไทยนะคะ ระหว่างสต็อกโฮล์มมากรุงเทพตอนนี้ เขาเปลี่ยนที่นั่งเป็นแบบใหม่ไฉไลกว่าเดิมค่ะ น่านั่งมากๆนะคะ แล้วก็ระบบการสั่งงานก็ใช้เป็นแบบทัชสกรีน เรียกว่าลื่นมือทีเดียวเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูนะคะ เมนูเครื่องดื่ม ต่างๆ แล้วก็เมนูอาหารแต่ละมื้อนะคะ ต้อยถ่ายมาให้ดูว่ามีอะไรบ้าง สำหรับใครที่มีแผนจะเดินทางด้วยสายการบินไทย ชั้นธุรกิจก็จะได้รู้ว่าเออในแต่ละมื้อของเที่ยวบิน ระหว่างสต็อกโฮล์มมากรุงเทพมหานครตอนนี้ ณ เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ มีอะไรทานอะไรดื่มกันบ้างค่ะ
ค่ะคุณกมลวันนะคะขออนุญาตแนะนำตัวชื่อชนชินีเรียกว่าโบก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะคุณปู
ชั่วโมงบินวันนี้
อืม
สิบชั่วโมงห้าสิบห้านาทีค่ะไปกรุงเทพหลังจากเครื่องขึ้นเราก็จะเสิร์ฟอาหารร้อนตามเมนูนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นมื้อแรกค่ะเลือกเฉพาะอาหาร
อืม อาโอเค ค่ะ
ท่านผู้โดยสารคะ
main course ค่ะ
ค่ะ
ขณะนี้เราพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปยังกรุงเทพขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนั่งประจำที่และสายเข็มขัดที่นั่ง
Main course เอ่อ เอาเป็น ฉู่ฉี่ปลาแซลมอนดีกว่า
ค่ะ
เก็บกระเป๋าสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยนะคะบนที่เก็บของเหนือศีรษะ
ค่ะแล้วก็อาหารเช้านะคะจะเสิร์ฟประมาณสองชั่วโมงก่อนเครื่องลงค่ะ
ค่ะ
ก็จะ
และที่นั่ง
เอ่อ
มีออมเล็ตค่ะแล้วก็มีเป็นไก่กับเอ่อ
ด้านหน้าค่ะขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, are we ready to proceed to Bangkok?
บะหมี่นะคะ สไตล์จีนแล้วก็จะมี porridge
May we ask all passengers please remain seated.
อ๋อขอเอาเป็นไก่ ทอดปรุงรสค่ะ
ได้ค่ะถ้าหลับปลุกได้ไหมคะ ตอนเช้า
Please keep all your belongings in the overhead locker.
ปลุกได้เลยค่ะ
ส่วนชุด Amenity Kit ก็จะเป็นของจิมทอมสันนะคะ เป็นกระเป๋าผ้าไหม ต้อยชอบมากๆเลยนะคะ ด้านในก็จะมีพวกครีมทาผิว ถุงเท้านะคะ แล้วก็มีที่อุดหู แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ลิปบาล์ม แล้วก็ที่ปิดตารวมทั้งชูฮอนด้วยค่ะ แล้วช่วงก่อนที่เครื่องจะ take off เขาก็จะมาเสิร์ฟน้ำมะขามนะคะ รสชาติดีมากๆ ส่วนเรื่องของเบาะที่นั่งนะคะ สำหรับใครที่มีแผนจะเดินทางในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้กับการบินไทย Business Class ต้องดีใจนะคะว่าเขามีการเปลี่ยนเบาะที่นั่งใหม่โมเดิร์นกว่าเดิมนะคะ น่านั่งแล้วก็ยังคงนั่งสะดวกสบายเช่นเดิมเลยค่ะ ทำให้ต้อยเนี่ยตัดสินใจไม่ผิดล่ะที่กลับมาเลือกใช้บริการนั่งชั้นธุรกิจกับการบินไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากเครื่อง take off เขาก็จะมาเสิร์ฟไวน์หรือว่าแชมเปญพร้อมกับถั่วแล้วก็ตามด้วยทอดมันนะคะ เป็นของทานเล่นก่อนที่จะเริ่มทานมื้อแรกหลังจากเครื่องขึ้นไปอยู่บนน่านฟ้าแล้วราว สอง ชั่วโมงด้วยกันนะคะ อาหารจานแรกต้อยเลือกเป็นกุ้งปรุงรสแล้วก็สลัดคินัวพร้อมกับมายองเนสค่ะ หน้าตาน่าทานแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ต้อยทานหมดเลย หมดจานแรกต้อยก็สั่งชาไทยเฉาก๊วยมาดื่มค่ะ รสชาติดีอร่อยมากๆแนะนำค่ะ หลังจากนั้นเขาก็มาเสิร์ฟเป็นอาหารเมนูจานหลักนะคะ ต้อยเลือกเป็นฉู่ฉี่ปลาแซลมอนค่ะ ที่เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับถั่วลันเตาแล้วก็เห็ดหอมผัดกระเทียมนะคะ เสียดายว่าต้อยอิ่มแล้วก็เลยทานไม่หมดค่ะสำหรับอาหารจานหลักจานนี้จบอาหารมื้อหลักนะคะ เขาก็มาเสิร์ฟชีส ผลไม้ แล้วก็แครกเกอร์ ซึ่งก็จะเสิร์ฟพร้อมกับมาร์มาเลดซอสลูกแพรค่ะปิดท้ายที่ของหวานเค้กสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลพร้อมครีมวานิลาค่ะ หลังจากอิ่มแล้วก็ได้เวลาพักผ่อนค่ะ ต้อยก็เลยปรับเก้าอี้นอนได้ สามร้อยหกสิบ องศานอนสบายมากๆ ต้อยสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร ก็เลยเรียกว่ายังมีที่เหลือ แต่ว่าช่วงดึกๆค่ะ ระหว่างนอนเนี่ยก็ตื่นค่ะ เพราะว่าหิวก็เลยสั่งบะ เอ่อ มาม่าต้มยำมาทานค่ะ อาหารที่ง่ายที่สุดแต่ว่าอร่อยที่สุดในยามหิวค่ะ ทานหมดเลย ซึ่งคนที่นั่งข้างๆเขาก็สั่งตามต้อยด้วยเช่นกันค่ะ พอตอนเช้ามาก่อนเครื่องลงประมาณ สอง ชั่วโมง เขาก็มาเสิร์ฟอาหารเช้าต้อยเลือกเป็นบะหมี่กับครัวซองนะคะ แต่ว่ารสชาติของบะหมี่นั้นไม่แนะนำค่ะ ไม่อร่อย ต้อยทานแต่ครัวซอง แล้วก็โยเกิร์ตกับผลไม้ แล้วก็ก่อนที่เครื่องจะ landing นะคะ แอร์เขาก็จะมาเสิร์ฟช็อกโกแลตที่ระลึกนะคะของการบินไทย ก่อนที่จะ landing นะคะที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะ คิดถึงเมืองไทยมากๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Tam ToiToi ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าต้อยไปทริปไหนมีอะไรน่าสนใจจะรีวิวมาฝากกันค่ะ